สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มาซ่อมทางครับ เย้ เฮ็ดท่าเสียวอีกแล้ว โอ้ย เอาเบิ่ง สิเป็นจั่งใด สิจมบีบหรือว่าสิจั่งใดนอ ไปพร้อมกัน เดินพร้อมกัน เดินพร้อมกัน อย่าฟ้าวค้ำ อย่าฟ้าวค้ำ เออ เอามาฮองไว้หลายๆ ย่างข้ามครับ เพิ่นว่า เถ้าแก่เพิ่นสิย่างข้าม มันเป็นดินขมองครับ บางนี่อันตรายครับ อย่าได้ให้ไปเอาคันใหญ่เด้อ
คันใหญ่มันจั่งแพ็คยากเลยบ่
จระบีกับบลูทูธครับ เอียดอาดเอียดอาดอยู่ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ย่างไปอีกซะก่อน
ไปยาวเลย
ย่างไปแล้ว ย่าง ย่างเลย ย่างเลย อยู่แล้ว อยู่แล้ว สุดยอด โอ้ย ลุ้นคัก
นิดเดียว
สุดยอด โอ้ นี่ครับ นี่ครับ กะสิมาอัดวางนี่ครับ นี่ป้านให้มันเป็นคันไว้สูงๆ ครับ เพื่อที่สิบ่ให้หนทางขาดครับผม ให้น้ำมันอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นี่มันท่อสองท่อนนะครับ ก็เลยเฮ็ดแนวนั้น นี่เอาเจ้าตัวเล็กเข้ามาเก็บงานครับ เอาเจ้าตัวน้อยมาเก็บงานวันนี้นะครับ ออก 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 อย่า อย่า อย่าขวด อย่าขวด ไป ไป ดึงไม้มาใส่ อย่าค้ำ อย่าค้ำ ฝั่งนั้นสิลง บิด บิดออกไปพุ้นโลด บิดออก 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 เออ งานเข้าแล้วบาดนี้ ดึง ดึง ไป ไป ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน เกือบงานเข้าครับพี่น้อง เกือบเอาบ่ทัน โอ้ แค่แน่แต่เฒ่าแก่เพิ่นฝีมือครับผม สรุปเข้าบ่ได้ครับ ต้องถอย ต้องถอยออกมา ออกมาคลองเก่าเลย เพราะว่ามันอมน้ำนะครับ เกือบจมว่าหั่น จมลงไปเกือบมิดแท็กแล้ว พอดีเพิ่นดึงโตขึ้นมาได้ทันนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นน้ำ มันอม มันเป็นดินทรายครับ มันอมน้ำ เออ กำลังเกี่ยวไม้มาครับ เกี่ยวไม้มาฮอง เกือบไปแล้วไอ้เจ้าตัวเล็ก แต่แน่แต่ฝีมือดีครับเฒ่าแก่ ฝีมือชั้นเยี่ยม โอ้ นมเนียมนมเนียมเลยครับพี่น้อง แต่จังว่าเพิ่นกล้าเข้าไป เกือบแม่นเพิ่นเอาคันใหญ่มา เบียดมาพี่ เบียดมาพี่ เออ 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 อีกนิดนึง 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 มันเหยียบบินโพด เออ ตรงเลย วันนี้ตรงเลย ยู้มาเลยครับ แบบยู้มาเลยครับ ค้ำขึ้น ค้ำขึ้น อย่า ค้ำ ค้ำ ค้ำขึ้นซะก่อน บ่ขึ้น ก่อยาวเลย ก่อยาวเลย ไว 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 เดี๋ยวดันก่อน เออ ดันมา ดันมาก่อน เออ โอ้ สุดยอดครับ ผ่านฉลุยครับ เกือบไปเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> เอา ขอไลค์นะ ขอไลค์นะ เออ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับผม นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ